สวัสดีครับ ผมนาย Thitipon Hunsoongner รหัสนิสิต 64160098 วันนี้ผมจะมาอธิบายตัวอย่างโปรแกรมที่ผมได้หามานะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้จะเป็นการหาผลรวมและค่าเฉลี่ยโดยใช้ Array ครับ โดยโปรแกรมข้างต้นนะครับ เราจะสร้าง Array และให้ชื่อว่า number นะครับ ซึ่งจะเป็นที่ที่เก็บจำนวนข้อมูล หรือเป็นที่ที่เอาไว้เก็บข้อมูลตัวเลขนะครับ ในส่วนต่อมาจะเป็นตัวแปรที่ 2 นะครับ จะเป็นตัวแปร sum ตัวแปรนี้จะเป็นตัวแปรที่เอาไว้เก็บค่าผลรวมนะครับ ซึ่งเราจะกำหนดชนิดตัวแปรให้เป็น int นะครับ ในส่วนตัวแปรที่ 3 จะเป็นตัวแปร average อันนี้จะใช้เก็บค่าเฉลี่ย โดยจะกำหนดชนิดตัวแปรให้เป็น double โดยเราได้ใช้คำสั่ง for ในการเข้าถึงข้อมูลใน array ทุกตัวนะครับ และภายในคำสั่ง loop for นะครับ เราได้นำข้อมูลที่อยู่ใน array นั้นมาคำนวณ โดยการบวกกันและเก็บไว้ที่ตัวแปร sum ครับ ก็จะได้ภาพออกมาประมาณนี้ครับ และในส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นการหาค่าเฉลี่ยหรือค่า average นะครับ โดยเราได้สร้างตัวแปรหนึ่งขึ้นมาชื่อว่า array length นะครับ เอาไว้เก็บจำนวนข้อมูลของ array ทั้งหมดนะครับ ก็คือยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะครับ ก็จะมีข้อมูลใน array ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มีทั้งหมด 10 ตัวนะครับ ก็คือในตัวแปร array length ก็จะเก็บจำนวนข้อมูลทั้งหมด 10 ตัวไว้ในนี้นะครับ โดยการหาค่าเฉลี่ยหรือค่า average นะครับ เราจะนำค่า sum หรือค่าผลรวม มาหารกับจำนวนข้อมูลทั้งหมด ใน array นี้นะครับ ก็คือจะมี 10 ตัว ก็จะเป็นการนำค่าผลรวมที่เก็บไว้ในตัวแปร sum มาหารกับ array length ก็จะได้เป็นค่า average ออกมานะครับ เมื่อเราได้ค่า average ออกมาแล้วเราก็จะสั่ง print นะครับ โดยใช้คำสั่ง system.out.print เพื่อในการ print ค่า sum กับค่า average ออกมานะครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะได้เป็นค่า sum เท่ากับ 36 และค่า average เท่ากับ 3.6 ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ